Apocrypha Apocrypha สามวันก่อนวันพิพากษา โคตรตึง เริ่มตึง แต่เรายังไม่รู้เลยว่าบลูเป็นใครถูกไหมเพราะเรายังไม่เจอบลูเลยนี่ บลูคนที่กรีนมันแค้นอะใช่ปะ แต่แน่นอนว่าถ้าเราจะไปที่ไหนได้เนี่ยเราก็ต้องมาขอภารกิจกับ ไมกี้ก่อนนะครับผม แต่ไมกี้บอกว่า นีออนแหกกฎเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาขอภารกิจที่เขาอีกแล้ว แล้วก็พูดถึงแผนการที่เราจะไปหา Book of Light นะครับผม ซึ่ง ไมกี้ก็บอกว่าเขาเนี่ยไปคุยกับนางฟ้าคนอื่นๆแล้ว แล้วนางฟ้าคนอื่นๆเนี่ยก็อยากจะช่วยเราด้วยนะครับ หลังจากคุยกันเสร็จเราก็มาคุยกับเลสนะครับว่า เราจะเอายังไงกันต่อ เลสก็บอกว่าเราก็แค่ตาม หน้าหนังสือที่มันเรืองแสงขึ้นมาก็พอนะครับ ตามไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ Book of Light แต่ทันใดนั้นเองนะครับผม Neon Violet คนที่ซุ่มดูเรามาตลอดก็เข้ามาแทรกนะครับ เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเนาะ Violet ก็บอกว่าเขารู้แผนการของเราหมดแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเขา จะไม่ได้ร่วมทีมกับเรา
You can't be serious.
ทำทรงงอนนะครับผม แต่ว่าแน่นอนว่าเรากับเลสก็ใจดีนะครับ ชวน Neon Violet มาร่วมด้วยช่วยกัน
Just don't expect me to do any heavy lifting.
เอาละครับ ตอนนี้เรารวมทีมสาม เป็นที่เรียบร้อย Fuck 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 มีวิธีหนึ่งเราก็ยิงตั้งแต่ตรงนี้เลยสิ ได้ไหม เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องใช้ แค่กระโดด โอเค Damn it โอเค ดีนะ เก็บการ์ดไว้มา เอ้ย เก็บการ์ดมาไว้ เอ้ย เก็บการ์ดไว้อยู่ โดดหนึ่งครั้งไม่ถึง ต้องโดดอีกครั้ง ฟัน พุ่งออกไป ยิงถังระเบิด คิดให้เร็ว คิดให้ไว กระโดดอีกครั้ง double jump double jump อีกครั้ง เออฟันตรงนี้ โอเค พุ่งขึ้นไปข้างบน พุ่งออกไป แต่ฉันไปไม่ถึงฝั่งฝัน โอเค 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 เรามาดีแล้ว รอบนี้เรามาดีนะ สมาธิฝุ่น วู้ถึงไหม โอเค มาด
Didn't even break a sweat.
ี โดดลงปุ๊บ ถูกทางไหมเนี่ย อย่าโดด อย่าลง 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 เออ อย่าลงนะ สมาธินะ เอ กดมั่วนะ อย่าไปกดมั่วเด็ดขาด นี่น่าจะต้องลง โอ้ย เชี่ยเกือบไม่ทัน สองนัด ว่าเรากดผิด ไม่นะ เริ่มกันใหม่ โอเค มีกระสุนเพิ่มแล้ว อันนี้น่าจะได้ละ อ่า ตึงๆครับ ลงหรือเปล่า ลงแน่ๆ ต้องลงแหละ เก็บ อันนี้น่าจะพุ่ง แล้วก็ลงตรงนี้ ปุ๊บ กระโดดลงตรงนี้ แล้วก็ลงตรงระเบิด เพื่อที่จะพุ่งตัวขึ้นไป เพื่อที่จะมาลงตรงนี้ แล้วพุ่งตัวขึ้นไป แล้ว ใช่หรือเปล่า ลงตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ต่อ ตรงนี้ต่อ แล้วก็ ลง สวยงามตามท้องเรื่อง สีทองครับ อุ้ย เราต้องกลับมาที่เริ่มต้นใหม่เหรอ ทำไมเส้นชัยอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอเค อุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยคิด คิดไม่ทัน อันนี้ผมคิดไม่ทัน Where the fuck โอเค นี่ปุ๊บ โดดลงมา ปุ๊บ ต้องพุ่งผ่านตรงนี้ ลงมากระแทก พุ่ง พุ่ง หรือว่ากดมั่วเหมือนกันนะ เฮ้ย มันโดดไม่ถึงอ่ะ เมื่อกี้ บ้าบอ เอาใหม่ ลงตรงนี้ใช่ปะ พุ่งเข้า ลง มันอยู่ไหนวะ อ๋อ มันอยู่นี่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ อ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฝุ่น โอเค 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 ผม ผม ผมเห็นภาพแล้ว ผมเห็นภาพแล้ว อ๋อ นี่ไง ต้องอย่างนี้หรือเปล่า โอ้
No scoped it.
และอย่างเร็ว อย่างเร็ว ไปไปกันต่อแบบรวดเร็วครับ อันนี้ต้องทำยังไงเอ่ย มีอะไรใช่ไหม เหยียบบนกล่องก็ไม่ได้วะเราต้องยิงว่ะ อุ้ยเหี้ยเกือบตายนะไอ้สัตว์ เกือบล่วงกูเกือบล่วงในช็อตนี้ ลงได้ปุ๊บ ผมใช้ skill ถูกไหมเนี่ย หมดหรือเปล่า โอเค ผมเริ่มงงแล้วสมองเริ่มเบลอนะเบอร์เบอร์มาเล่นเกมนี้นี่คือมั่วเหมือนกันนะเอาจริง เฮ้ยจะปุ๊บโอ้โหยบ่นไม่ทันขาดคำ เกือบแตกเฮ้ยหลบก่อนอ่า จัดว่าผิว จัดว่าผิวอยู่กระโดด พุ่งไปหนึ่งที อันแน่ยังไม่ยิง นี่เป็นไงเริ่มช่ำ พุ่งขึ้นไป ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้หรือเปล่า เอ๊ตึงๆครับ โอ้ยดีนะไม่ใช่ทางนี้เอ้ยเอ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยอันแน่ อย่ามาเล่นแง่กับฉันอันแน่อุ้ย ตาย มาถูกทางหรือไม่ถูกแล้วแหละโอเค โอเค
Okay,
เหรียญเงินไม่ เป็นไรถือว่าผ่านอยู่
let's keep it going.
ระหว่างที่เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ดูจะเหม่อๆลอยๆนะครับเพราะว่า ความทรงจำมันเริ่มกลับเข้ามาแล้วเนาะทีนี้มันก็ทำให้เราเริ่มหงุดหงิดนะครับผม โดยที่เราไม่ได้สนใจสิ่งที่เลดกับไวโอเลตพูดเลย คือเขาพูดแซวเรานะ แล้วเราก็ยังหงุดหงิดอีกว่ากว่าเราจะรู้ว่ากรีนเนี่ย ปั่นหัวเราขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องตายกันก่อนนะครับผม
I just can't believe I had to die before realizing how much Green was manipulating me. You keep telling
เราก็เลยบอกเลสไปว่าหลังจาก สิ่งที่กรีนทำกับพวกเรามาเนี่ยมันหนักหนามาก เราเนี่ยจะไม่ปล่อยให้กรีนเนี่ยได้ตายอย่างสันติสุขแน่นอนเพราะว่าเขาจะต้องได้รับบาปกรรมที่เขาเคยทำกับพวกเราไว้ แต่เลสก็เตือนสติเรานะครับบอกว่า จริงๆแล้วสิบวันแห่งการพิพากษาเนี่ยมันก็คือมีพื้นฐานมาจากการให้อภัยนะครับผม เราควรจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยถ้าเราอยากจะกู้สวรรค์ให้กลับมาเป็นปกติเนี่ย เลสก็บอกว่ามันก็ควรที่จะเริ่มจากตัวเราก่อนโดยการที่เราให้อภัยกรีนนะครับ ไม่งั้นวังวนแห่งการแก้แค้นแบบนี้มันก็จะไม่จบสักที แต่ Neon Violet ไม่เห็นด้วยนะครับผม Neon Violet บอกว่าต่อให้เราแก้ไขสวนสวรรค์ให้กลับมาเป็นปกติยังไงเนี่ย มันก็แก้ไขความจริงที่ว่าเราตายไปแล้วไม่ได้นะครับ ดังนั้น Neon Violet ก็เลยบอกว่าเราควรใช้โอกาสนี้ในการแก้แค้นกรีนให้เขาสำนึกสักที แต่เลสนะครับด้วยบทนางเอกนะครับก็มาเตือนสติเราบอกว่าผู้ชนะที่แท้จริงเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้ที่ให้อภัยอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าหากเราแก้แค้นกันไปเรื่อยๆเนี่ยวังวนนี้มันก็จะไม่จบสักทีนะครับ และแน่นอนว่าเราก็จะไม่ได้เจอสันติสุขที่แท้จริง
But I think what you gain from it all makes it well worth it in the end.
I think I get you. It's like how you can never be a true gamer if you only ever play on easy mode.
ไวโอเลตมึนๆนะ อะไรอะ ทุกคนจะยิงพวกมันหรือเปล่า อุ้ย กาดกระสุนครับ โอ้เราไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย เราควรจะใช้บ้างหรือเปล่าวะ ปุ๊บผมไม่ได้ใช้เลยเนี่ยสีม่วงเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ยเกือบคิดไม่ทันกู คิดไม่ทัน โอเค น่าจะช้านะจริงด้วย
I'm just getting started.
เฮ้ยโอ้โหโดดทันนะดีนะความคิดเร็ว เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอดอยู่ใช่ไหมไปได้อยู่ใช่ไหม ไปได้อยู่แหละ ไปได้อยู่แหละ ไปได้อยู่แหละหรือเปล่าโอ้โหมั่วมั่วหมดหมดแล้ว สองนัด หนึ่งนัด กระโดดขึ้นพุ่ง ลง แบบนี้น่าจะถูกต้อง เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้แบบนี้เฮ้ยได้อยู่หรือเปล่า หรือยังหรือยังมีหวัง ไม่น่ามีนะทรงนี้ โดดลงยิงเก็บกระสุนยิงปึ๊บ double jump ยิงยิง โอเค มาถูกแหละ มั่วหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อน ปึ๊บมีสามนัดหนึ่งสองเหลืออีกหนึ่งนัดเก็บสีเขียว พุ่งลงปุ๊บกระโดด double jump พุ่งไปอีกหนึ่งที เก็บดอกนี้พุ่งไปอีกหนึ่งทีปุ๊บ พุ่งไปอีกหนึ่ง เหลือสี่นัด พุ่ง ปึ๊บ ใช่หรือไม่กูยิงอย่างเดียวแล้วตอนนี้กูยิงอย่างเดียวเลยช็อตนี้ โอเค ผ่านอยู่
Yeah.
ท้องได้ยังไงวะ ไปกันเร็วๆนะ ไปเร็วๆนะครับช็อตนี้ทุกคน ยิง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 อุ้ยเฮียกับโดนเลเซอร์กับโดนเลเซอร์ มาจากไหนวะ อืมไอ้เชี่ยมันดักเกิดกูนี่เอง รู้เยอะรู้เยอะ อุ้ย อุ้ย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  อ๋อพังหมดแล้วใช่ไหม กูถูกหรือเปล่าเนี่ยกูมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เอ้า หายแล้วไปกดโดดลง ได้อยู่วะ อุ้ย
Another one down.
ท้องได้ยังไง ท้องได้ยังไงนี่ พุ่งไปหนึ่งที อันนี้น่าจะต้องยิงแหมดีนะผมไม่พุ่ง ถ้าพุ่งนี้ก็คือเมื่อกี้ก็คือแตก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมั่วละอันนี้กูมั่วละ กูใช้ไปเรื่อยไปเรื่อยหมดแล้วนะ แวร์ โอเคทางนู้น มันต้อง double jump สักอย่าง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเร็วจัด เร็วจีรู้จักไหมคำว่าเร็วจีไปทางไหนอะโอเคทางนี้ ไหนต่อ ถึงหรือไม่ ถึงสบายพุ่งไปกดพุ่งหนึ่งทีปึ๊บ พุ่งอีกหนึ่ง ระเบิดขึ้นฟ้าแล้วก็พุ่งเข้าเส้นชัย สวยๆ โอ้โห
I'll take it.
มาอย่างผิวได้เงิน เดินอย่างช้าได้ทอง อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผ่านได้ไงอะ มั่วแล้วมั่วแล้วกูมั่วแล้วกูมั่วแล้ว อย่านะ เฮ้ยเหี้ยยากไปปะเนี่ย เฮ้ย กูมาตรงนี้ได้ไงวะ ไปทางไหนต่อ เฮ้ย ทางนี้ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าเหี้ยมั่วไรสัตว์ เอ้า กูมั่วไปหมดแล้ว <laughs> อะไร อะไรอะ แล้วไปไงต่อ อ๋อ อุ๊ย เอาก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ เมื่อกี้เราไม่ได้เข้ามาข้างในเนาะ เมื่อกี้มันมีห้องกระจก โอเค แบบนี้น่าจะถูกแล้ว แบบนี้น่าจะถูกแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ เนี่ยต้องพุ่ง เย้ย ชิบหายแล้ว ปืนหมด ผมว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ จากที่คาดเดา หรือเปล่า ปึ๊บ
Okay, let's keep it going.
ทางเริ่มงง หลังจากที่เราหาเบาะแสกันมาสักพักนะครับ ไวโอเลตก็ถามเรดนะครับว่าทำไมถึงให้เราเข้าร่วมทีมนี้ ทั้งๆที่ไวโอเลตเนี่ยเป็นคนยุให้ Neon White ฆ่า Neon Yellow นะครับ ยังไม่พอ ยังจะยุให้ Neon White ฆ่าเรดอีก ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนี้นะครับ Neon Violet ก็เลยเดินหนีออกมา แต่เราเนี่ยเข้าไปตามตัวนะครับ แล้วเราก็ให้ข้อคิดไปบอกว่าถ้าเราอยากจะทำงานเป็นทีมเนี่ย ยังไงเราก็ต้องลืมความหลังให้ได้นะครับผม สุดท้ายเราก็ต้องเชื่อใจกันอยู่ดีนะครับ ถ้าอยากทำงานเป็นทีมให้สำเร็จ เราก็บอก Neon Violet ว่าไม่ต้องผลักไสไล่ส่งตัวเองอีกแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็มาทำงานกันเป็นทีมนะครับ แต่ทันใดนั่นเอง
White?
ตามที่เห็นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นการแสดงนะครับ Neon Violet บอก
Yoink! <laughs> I can't believe you fell for my little act. Serves you right for underestimating me.
Neon Violet บอกว่าทั้งหมดที่ทำไปนะครับ เพื่อกรีนคนเดียวนะครับผม ด้วยความโกรธนะครับ Neon Violet บอกว่าเขาเนี่ยอุทิศชีวิตให้กับภารกิจทุกๆภารกิจที่ทำนะครับผม แต่ว่าเขาไม่เคยถูกกรีนสนใจเลย Neon White เนี่ยจะเป็นลูกรักของกรีนเสมอ ทำให้ Neon Violet เนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะทำผลงานให้ Neon Green เนี่ยชื่นชอบในตัวเขาบ้าง แล้ว Neon Violet ก็เผยความจริงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกะจะฆ่าเราหลังจากที่เราฆ่าเรดกับเยลโล่แล้ว
Only after you've taken out red and yellow. That way.
ซึ่งถ้าเธอทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เธอเนี่ยถูกกรีนชื่นชมนะครับผม ทั้งหมดนั้นมันเป็นแผนที่วางไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับ
Cooperate with my plan.
So I had to improvise.
เราก็เลยถามไปว่ามันคุ้มจริงๆเหรอที่ฆ่าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะได้รับคำชื่นชมจากกรีน นีออนไวโอเลตก็บอกว่าแน่นอนสิ เพราะว่าเธอเนี่ยทุ่มสุดตัว แต่ว่าไม่เคยได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับเลย แล้วยังเสริมอีกว่าเธอไม่เหมือนคนอื่นในทีมนะครับ ที่พอเห็นไว้ได้ดีได้ดีแล้วเนี่ยก็ยอมแพ้แล้วก็แบบว่าไม่ตั้งใจนะครับผม แล้วนีออนไวโอเลตก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าหลังจากที่เธอเอา Book of Life ไปให้กรีนแล้วเนี่ย เธอและกรีนเนี่ยก็จะฆ่าเราทุกคนนะครับผม และสุดท้ายเนี่ยนีออนไวโอเลตก็จะได้รับการนับถือจากกรีนนะครับว่าเธอคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม หลังจากเหตุชุลมุนวุ่นวายการหักหลังของไวโอเลตนะครับผม เหมือนว่าเราจะหมดสติไปแล้วเราก็ได้คุยกับใครบางคนนะครับผม ซึ่งในที่นี้ผมคิดว่าน่าเป็นนีออนบลูนะครับ ซึ่งเขารู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำทุกๆอย่างเลยนะครับ รวมถึงเขารู้ด้วยว่า Book of Life เนี่ยอยู่ที่ไหน
The book is here. At this temple?
ซึ่งแน่นอนนะครับเราไม่รู้ว่าบลูเป็นใครนะครับ เราก็เลยถามว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็คือเขาตอบว่าตัวเขาคือพระเจ้านะครับผม
You can't really expect me to believe that, can you? That you're God?